เครื่องไหนล่ะ เราจะใส่น้ำมันเครื่องในชามใบนี้ครับใส่ลงไปเลยแล้วเดี๋ยวก็เอาไปใส่ในไมโครเวฟ สารไฮโดรคาร์บอนในน้ำมันเนี่ยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นแล้วก็เกิดเปลวไฟแล้วก็เตาระเบิดครับง่ายๆแค่นี้เองหรือว่าไมโครเวฟอาจต้องพ่ายแพ้ให้แก่ของเหลวที่ดร.เจนนี่นำมาครับนั่นคือวอดก้านั่นเองครับแต่ว่าเอาอยู่ไหนกันล่ะครับวอดก้าอ้าวแล้วดร.เจนนี่อยู่ไหนครับเจนนี่เอาไปไหนมาเนี่ย บอกว่าเอาวอดก้ามาเต็มขวดไงเล่า แอลกอฮอล์จะสามารถเดือดขึ้นได้อีก 75 องศาเซลเซียสระเหยเป็นไอเกิดแรงดันแล้วกล่องสี่เหลี่ยมนี่ก็แตกกระจุยไปเลยครับหรือจะเป็นสิ่งที่อันตรายน้อยที่สุดอย่างไข่ไก่กันแน่ครับคลื่นไมโครเวฟอาจทำให้ไข่ไก่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างของเหลวภายในเกิดการเดือดจนทะลุเปลือกไข่ออกมาแรงดันของไข่3ฟองนี้อาจทำให้ไมโครเวฟเครื่องนี้พังไปเลยก็ได้และเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านรวมถึงตัวผมด้วยครับเราจึงเตรียมกระจกกันกระสุนมากั้นเอาไว้นะครับเพราะอีกไม่กี่นาทีจะเกิดการระเบิดจนข้าวของกระจัดกระจายมากกว่าที่เคยเกิดขึ้นในรายการของเราอีกนะครับอันนี้ผมไม่ได้โม้ครับเราจึงต้องทำเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนครับคุณอริชมัน
การทดลองแบบนี้มาอีกแล้วค่ะ คนที่คิดขึ้นมาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกค่ะแฟนรายการของเรานั่นเอง ทีมงานของเราได้รับจดหมายมากมายที่เรียกร้องเป็นเสียงเดียวกันว่าช่วยเล่นอะไรกับไมโครเวฟอีกได้ไหมอะไรก็ได้ โอเคค่ะ เราจัดให้ตามคำขอ และคุณก็ยังปลอดภัยดีด้วย เพราะคุณบอนนิ่งจะทำเองทุกอย่างคำถามมีว่าเตาไมโครเวฟจะระเบิดเมื่อเราใส่สิ่งใดเข้าไป ข้อ1น้ำมันเครื่อง หรือข้อ2วอดก้า หรือจะเป็นข้อ3ไข่ดิบกันแน่
ครับมาเริ่มกันเลยครับ ใส่น้ำมันเครื่องเข้าไป นี่ แล้วก็ปิดเตาเปิดเครื่อง แล้วก็นี่วอดก้า เปิดเครื่องตามด้วยไข่ แล้วก็นี่ ปึ๊บอ่ะ <laughs> หนี <laughs> หนีสิเพน เอาครับ โอ้โห เละ เอาละครับโอ้โหสุดยอดครับอันที่จริงนะครับ ไมโครเวฟเนี่ยใช้ต้มน้ำได้อย่างเดียวนะครับแต่ว่าต้มไฮโดรคาร์บอนในน้ำมันไม่ได้ครับไม่ร้อนขึ้นไม่เกิดการลุกไหม้เลยคำตอบข้อหนึ่งจึงผิดไปโดยปริยายครับมาที่ไข่กันบ้าง อุ้ย อุ้ยโอ้โหตายแล้วภายใต้เปลือกไข่นั้นมีแรงดันสูงมากครับแต่ว่าไม่เพียงพอที่จะทำให้เตาไมโครเวฟกลายสภาพเป็นเศษเหล็กไปได้ครับเพราะว่าไม่เห็นได้ยินเสียง ปึงปังโป้งป้างอะไรอย่างนั้นเลยนะครับคำตอบข้อ3ก็เลยผิดไปเช่นเดียวกันครับที่ถูกต้องจึงเป็นข้อ2ครับวอดก้านั่นเองครับ โอเห็นกันแล้วใช่ไหมครับนี่จะๆเลย และการเดือดของวอดก้าทำให้แอลกอฮอล์แยกตัวออกมาการระเบิดที่เกิดขึ้นเป็นการรวมตัวกับอากาศและการลุกไหม้นั้นมาจากฝาขวดนั่นเองครับซึ่งอยู่ตรงไหนครับนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> การลุกไหม้นี้ส่งผลต่อไมโครเวฟโดยทำให้เกิดประกายไฟ ครับจึงขอเตือนคุณหนูๆว่าห้ามทำตามโดยเด็ดขาดนะครับแล้วก็นอกจากแอลกอฮอล์จะไม่ถูกกับไมโครเวฟแล้วมันยังไม่ดีต่อสุขภาพอีกด้วยครับฉะนั้นสามีของคุณคงไม่จนเครียดกินเหล้าใช่ไหมครับคุณอริชมัน